สวัสดีจ้า มื้อนี้หมาดำสิพาไปเก็บผักในสวน พอดีมีลูกค้าสั่งสลัดโรลกับปอเปี๊ยะกับพวกกุ้งชุบไก่ชุบอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยจ้ะ เป็นตาซังมันกินสลัดคนหมดเบิ่งแหน่โอ้ยหมุนแอกแงก ป้าโธ่เบิ่งแหน่หมุนแอกแงกพู้นล่ะ มึงห้อยมันกินนั่นใบหล่นไว้ เป็นตาซังคักแท้หอยนี่แหม ยามคืนสิมาเก็บมันออกอยู่เริ่มทนบ่ไหวแล้วที่แรกว่าสิปล่อยให้มันกิน บัดนี้มันกินคักโพดบ่ได้แล้ว สลัดกินบ่ทันเริ่มยาวแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่มันกำลังยาวมันสิออกดอกแล้วกินบ่ทัน ฝนตกเลยจ้ะมันก็เลยเปื้อนดิน มันไปเก็บมาแล้วอีก ผักกะนานหนึ่ง อีกสวนหนึ่ง เก็บลาดีต่อจ้ะ ลาดีนี่ปลูกได้สามอาทิตย์แล้วเด้จ้ะนี่สามอาทิตย์กว่าแล้วหัวงามงาม รอบก่อนเก็บมันทันได้พอสามอาทิตย์เนาะ มันก็เลยหัวน้อยนี่มันหัวพอกินแล้วงาม หัวนี้ใหญ่ อันนี้คนละสวนได้จ้ะนี่ คนละพันธุ์อันนี้ท่านได้เคยท่านได้เคยเก็บ เก็บแต่อันนั้น แต่สิเก็บให้เบิ่งหัวหนึ่งเนาะ คนละพันธุ์ได้นี่ เอาเก็บสองหัวนี่ สิพันธุ์นี่ยาวๆเรียวๆแล้วก็ก้นขาวๆ เทียบให้เบิ่งกับอันนี้ นี่เห็นบ่ นานนี่ มีแต่แบบนี้เด้อจ้ะมีแต่ มันยาวไป มีแต่อันแบบนี้ยาวๆมีแต่แบบยาวๆ แต่ว่ามันทันได้ใหญ่เด้อนี่ยาวๆปลูกพร้อมกันเลยจ้ะ กับอันกลมๆ แต่ว่ามันคือเป็นบ่ใหญ่เท่าอันกลมๆ ไปไปเก็บอัน สะระแหน่ต่อจ้าสะระแหน่ก็งามงามจ้ะพี่น้องแหน่ความงามของสะระแหน่ งามหายเบิ่งแหน่ พู้นล่ะมีแต่ป่าสะระแหน่เดะนี่ เก็บสะระแหน่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเก็บดอกไม้ต่อจ้ะ ดอกกาปูซิน มื้อนี้มีลูกค้าสั่งอั่น สลัดโรล เฮ็ดงานประจำนำแล้วก็ ถ้ามีลูกค้าสั่งก็เฮ็ดให้จ้ะเฮ็ดยามเช้า ไปส่งเพิ่น แล้วก็จั่งไปเฮ็ดงานต่อ เก็บเล็กผสมน้อยเอาเนาะจ้ะเงินมันหายาก ว่าแต่มีคนให้เราเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดล่ะค่ะ โอกาส มันบ่มาดู๋ดู๋เดะ ร้านค้าเปิดเต็มอยู่เพิ่นยังอุตส่าห์มาสั่งเราก็แสดงว่าเพิ่นเหลือโตนเราอยู่นั่นล่ะ พู้นล่ะสลัดโอ้ เอ่อ มิ้นท์ งามคัก โอ้ยขี้มูกย้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อันมันแต่เช้า หมอกลง หม้องหั้นงามงามไปเก็บหม้องหั้นตั่ว เอ้าขี้มูกย้อยแล้วบาดนี้ ออกมาคราวเดียวหนึ่ง ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าจ้ะ ปกติบ่ตื่นดอกตอนนี้ ถ้ามีคนสั่งจั่งตื่น ตื่นเฮ็ดแต่เช้าแล้วก็ไปส่งเพิ่น ไปเฮ็ดงาน สิบโมง ฮอดป่าดอกไม้แล้วจ้า แต่ว่าบ่มีแนวใส่ นั่นจ้าดอกไม้ มีแต่ป่าดอกไม้เด้อนี่สวนนี่เป็นสวนดอกไม้ แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาตะกร้าใหม่มา เอานี่ไปไว้ก่อน นี่ป่าดอกไม้เห็นบ่ ดอกไม้ หมอกลงยามเช้า สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีชมพูก็เคยเห็นจ้ะ แต่ว่าปีนี้ทันได้เห็นจักดอกอยู่ ไปไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บก่อน
Mais cela ne l'ai mis dans Apparemment, il nageait dans
แล้วแล้วบัดนี้ก็สิไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานเด้อจ้าบาดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชม สวัส